ทำไมเสื้อยับขนาดนี้เนี่ย
ก็เห็นมันไม่เปื้อนก็เลยผึ่งแดดไว้เฉยๆจะได้ประหยัดทั้งค่าน้ำค่าไฟไงแค่เรามารอแท็กซี่หน้าหมู่บ้านเราก็ประหยัดเงินไปได้ตั้งเยอะเนอะ
เงินที่เอาของพวกผมสองคนไปเก็บไว้ขอคืนด้วยนะครับผมจะเอาไปจ่ายค่าบ้าน
เออคือ เออ อะไรกันขาดคนละสองพันนะเอามาให้แม่ซะดี
แม่ผมไม่ใช่เด็กๆแล้วนะผมรู้ว่าแม่หวังดีแต่ผมกับวาเก็บเงินเองได้
ๆเก็บเองมันจะอยู่อะไรเดี๋ยวก็ใช้หมดให้แม่เก็บให้ละดีแล้วแม่ทำเพราะแม่เป็นห่วงนะถ้าอนาคตของเราสองคนไม่มีเงินเก็บมันจะลำบากเอานะลูก
แต่ว่า
เอานาเดียวให้แม่เขาเก็บให้พวกเราไปเถอะแม่เขาหวังดี
ก็ได้ครับ ผมยอมให้แม่เก็บเงินก็ได้
ดีแล้วล่ะลูก
ไปเถอะวาเดี๋ยวไปทำงานสาย
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน ลืมอะไรหรือเปล่าจ๊ะคนละสองพัน สองพัน ขอบใจจ้าเดินทางปลอดภัยนะลูก
โอ้ยหิวจังเลยมีอะไรกินบ้างนะ ไข่ต้ม
แล้วผัดผักนี่ทำไมไม่มีเนื้อเลยล่ะ
จริงด้วย แม่
อะไรตาเดียวเรียกแม่ซะเสียงดังเลย
ก็ ทำไมกับข้าวมีแค่นี้ล่ะครับผมสองคนจะอิ่มได้ยังไง
อิ่มสิไข่น่ะคนละครึ่งฟองก็พอไขมันมันสูง ส่วนผักผักก็มีแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้นดีกับสุขภาพด้วย มามามานั่งกินกันได้แล้วไม่ต้องพูดมาก เอานั่งสิมามากินข้าวกันเร็ว อืมผัดผักอร่อยหรือเปล่านี่เอาลูกกินเยอะๆจะได้แข็งแรงแข็งแรงกินไปลูกกินไป เอากินกันสิกินเยอะๆเลยไม่ต้องกลัวหมดนะแม่ทำให้เต็มหม้อเลยกินกินกิน ว้าเสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วค่ะแม่ เดี๋ยวหนูเรียกแท็กซี่มารับหน้าบ้านนะคะ
ไม่ต้องไม่ต้องจะเรียกทำไมล่ะลูก
แต่ในหมู่บ้านเรามันไม่มีแท็กซี่วิ่งผ่านนะคะ
ก็ใช่แต่ถ้าหนูเรียกแท็กซี่มาแบบนี้มันก็บวกเพิ่มนะสิเนี่ยเพราะเราใช้เงินกันไม่ประหยัดแบบนี้ถึงไม่มีเงินเก็บกันไง
แล้วเราจะไปห้างกันยังไงล่ะคะแม่
<laughs>
โอ๊ยแม่ ขอพักแป๊บนึงนะคะ
โถลูกอีกนิดนึงก็ถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะไปเร็วลูกไป ไปลูกไปเร็ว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 
แม่ขอพักแป๊บนึงไม่ได้หรอคะ
ไปเถอะ ไปลูกถ้ายังเด็กยังเล็กแท้ๆสู้แม่ยังไม่ได้เลย เห็นไหมล่ะลูกแค่เรามารอแท็กซี่หน้าหมู่บ้านเราก็ประหยัดเงินไปได้ตั้งเยอะเนอะ
ค่ะแม่
อุ้ยแท็กซี่มาแล้วจอดด้วยจ้าจอดด้วยไปวะไปแท็กซี่มาแล้วไปลูกไปเร็ว
โอ๊ยแม่
ทำไมเสื้อยับขนาดนี้เนี่ย
มีอะไรเหรอเดียว
ก็เสื้อมันยับแถมยังมีกลิ่นแปลกๆด้วย
เออจริงด้วย
แม่ แม่ครับ
อะไรลูก
แม่ได้ซักเสื้อให้ผมหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ ก็เห็นมันไม่เปื้อน ก็เลยผึ่งแดดไว้เฉยๆ จะได้ประหยัดทั้งค่าน้ำค่าไฟไง
แม่ ผมรู้ว่าแม่อยากประหยัด แต่แม่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะ แม่ไม่คิดบ้างเหรอ ว่าถ้าผมใส่เสื้อแบบนี้ไปทำงาน ผมจะอายเพื่อนร่วมงานขนาดไหน
ใช่ค่ะ แล้วที่แม่ให้วาเดินไปขึ้นแท็กซี่หน้าหมู่บ้าน มันก็ไม่เห็นจะประหยัดไปสักเท่าไหร่เลยค่ะ
แม่ครับ อะไรที่มันมากไปก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับ
อ่าอ่าอ่าแม่รู้แล้ว วันนี้ก็ใส่ไปก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาแล้วแม่ซักให้
ไปทำงานกันเถอะวะ
ค่ะ
อืม เรื่องมากจริงๆยับนิดเดียวเอง
กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเหรอ หิวกันหรือยัง
ยังหรอกค่ะแม่
เออแม่ เมื่อกี้ผมเห็นลุงเปียกเดินสวนออกจากบ้านเราไป แกมาทำไมเหรอ
อ๋อตาเปียกแกมายืมเงินน่ะ
อ้าว แล้วแม่ได้ให้แกยืมไปหรือเปล่าคะ
โอ้โห ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกว่า ระดับคุณนายจุ๋ม ไม่ให้ใครยืมเงินง่ายๆอยู่แล้ว
แม่ให้
ฮะ
เพราะเขาให้ดอกเบี้ยเยอะ
แม่ให้เขายืมไปจริงๆเหรอครับ
แล้วถ้าเขาโกงล่ะคะแม่
โอ้ยเขาไม่โกงหรอก บ้านก็อยู่แค่นี้เอง เขาจะหนีไปไหนได้ ไหนดูสิ จะได้กำไรเท่าไหร่นะ
แม่ เงินที่เอาของพวกผมสองคนไปเก็บไว้ ขอคืนด้วยนะครับ ผมจะเอาไปจ่ายค่าบ้าน
เออคือ เออ
มีอะไรคะแม่ ทำไมอ้ำอึ้งแบบนี้ล่ะ
ก็
แม่ เงินค่าบ้านอยู่ไหน
ก็ ลุงเปียกยืมไปยังไม่คืนแม่เลย
ฮะ แต่นี่มันเลยกำหนดคืนแล้วนะแม่
แล้วอย่างนี้เราจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าบ้านกันล่ะ
งั้นแม่ไปทวงที่บ้านตะเปียกเลยนะรอแม่แป๊บหนึ่งนะตะเปียกเขาไม่โกงแม่อยู่แล้วรอก่อนนะ ว้า เที่ยว ลุงเปียกเขาย้ายบ้านหนีไปแล้วอ่ะ เพื่อนบ้านแถวนั้นบอกว่าแกยืมเงินไปทั่วเลย
ประหยัดแทบแย่ แต่เอาเงินไปให้คนอื่นใช้ แล้วเป็นไงล่ะ เห็นผลจากสิ่งที่แม่ทำหรือยัง มันไม่ได้ช่วยให้เราสบายขึ้นเลยนะ แต่มันทำให้เราลำบากขึ้นต่างหาก
แม่ขอโทษนะเดียว แม่ขอโทษนะวา แม่ผิดไปแล้ว
ช่างเธอเดียว แค่นี้แม่ก็เสียใจมากพอแล้ว อย่าไปซ้ำเติมแกเลย
แม่ขอโทษจริงๆนะลูกครั้งนี้แม่ได้บทเรียนแล้ว
ไม่เป็นไรครับแม่ แต่หลังจากนี้พวกเราขอเก็บเงินเองนะครับ
ได้จ้า ให้ยายวาเก็บเงินส่วนของแม่ไว้ด้วยก็ได้นะลูก
ส่วนของแม่ แม่เก็บไว้เองก็ได้ค่ะ เวลาจะทำอะไรแม่จะได้ใช้สะดวก แค่อย่าให้ใครยืมง่ายๆก็พอ
จ้าลูกแม่เข้าใจแล้ว
สวัสดีครับ ชื่อเดี่ยวครับผม อายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ เป็นคนจังหวัดตรังครับ ก็ปัจจุบันสามารถติดตามผลงานเดี่ยวได้ที่ช่อง Lovely Family ที วี Lovely Kids Thailand แล้วก็ We Kids Smile Film นะครับ ส่วนบทหลักๆ เดี่ยวก็จะได้รับบทเป็นคนร้ายฮะแน่ไม่ใช่นะครับ ตัวร้ายตัวดีบ้างประปรายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้รับบทเป็นบทคนกวนๆ คนแนวๆ คนเกรียนๆนะครับ ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย